สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้ก็จะมาดูน้องเสือทอง คุณพี่ทองกวาวคุณแม่ทองเทาค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างค่ะนี่ค่ะ กำลังดูนกอย่างสนใจเลยค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ นำมาฝาก FC ที่ชื่นชอบน้องแมวนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะน่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะ น้องแมวก็จะอยู่ตาม น้องหมีค่ะ น้องหมีน่ารักที่สุดเลยค่ะ บ้านนี้มีน้องหมีค่ะบ้านนี้มีใครมี น้องกวางทองกับพี่ทองสี่พันค่ะนี่ค่ะ เฝ้าอยู่หน้าต่างนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศ ความสวยงามของน้องแมวค่ะสวยสดงดงามเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ คุมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่าง คิดสิ่งใดสมปรารถนาเลยค่ะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความสุขความเจริญความปลอดภัยด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะ มาฝากกับ FC นะคะ จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนท่านใดที่ไม่ได้เป็นข้าราชการครูก็สามารถที่จะ ฟังเพื่อความรู้แล้วก็เพื่อความ บันเทิงได้ค่ะ เพลงสระเอ เอกับอะเออะคือสระเอ เอกับอะเออะคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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 เอกับอะเออะคือสระเอ เอกับอะเออะคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  เอกับอะเออะคือสระเอ เอกับอะเออะคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  สระเอะนะคะคำที่ผสมสระเอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ค่ะเวลาอ่านแจกลูกก็ดอเอเดเดกอเด็กปอเอเปเปดอเป็ดตอเอเตเตมอเต็มลอเอเละเละมอเล่มแจกลูกแบบนี้นะคะให้นักเรียนอ่านตามนักเรียนก็จะอ่าน ออกเขียนได้แล้วก็เขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ